ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังการบินขึ้นทดลองปฏิบัติการทำฝนหลวง โดยคณะปฏิบัติการทำฝนที่เป็นชาวจอร์แดน ทั้งนักบินและนักวิทยาศาสตร์เป็นครั้งแรก ในบริเวณหุบเขาจอร์แดน เหนือเขื่อนคิงทาลาน ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายของปฏิบัติการสำคัญครั้งนี้ มีดัชนีชี้วัดหลายตัวที่ยืนยันว่า ฝนที่ตกลงมาหลังปฏิบัติการนั้น เป็นผลมาจากเทคโนโลยีฝนหลวง ซึ่งเป็นสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของไทย ที่ได้รับการทูลเกล้าถวายรางวัล สิ่งประดิษฐ์ยอดเยี่ยม เป็นที่ยอมรับในระดับโลก
طبعا الأردن تعاني من أهم تحدي يواجه الأردن اللي هو نقص المياه، اللي هو شح المياه. والأردن كما تعلمون الأردن هي رابع دولة بالعالم.
ก่อนหน้านี้จอร์แดนซึ่งเป็นพื้นที่แห้งแล้งอันดับสี่ของโลก มีความพยายามในการสรรหาเทคโนโลยีจากประเทศต่างๆเข้ามาใช้ เพื่อจัดหาน้ำมาเพิ่มเติม จากที่มีอยู่ในปริมาณน้อยนิด แต่ความสำเร็จดูเหมือนยังห่างไกล ความพยายามครั้งล่าสุดของจอร์แดนคือการขอพระราชทานเทคโนโลยีการทำฝนหลวง ซึ่งประสบความสำเร็จในประเทศไทยมากกว่า สี่สิบ ปีแล้ว ไปใช้ในดินแดนทะเลทรายแห่งนี้ จอร์แดนมีปริมาณน้ำเก็บกักในประเทศเพียง แปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ซึ่งจะเพียงพอถ้าจอร์แดนมีประชากรเพียง สาม ล้านคน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ประชากรของจอร์แดนมีมากกว่า สิบ ล้านคน แม้จะมีฝนตกในช่วงเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ แต่ปริมาณฝนเฉลี่ยทั้งปีของจอร์แดนอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก ยิ่งทำให้สถานการณ์ขาดแคลนน้ำรุนแรงยิ่งขึ้น เมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
For this year, the uh, annual precipitation is it's still below the annual precipitation, uh, mainly in the uh, north and central parts of Jordan. It's around eighty percent of the annual precipitation, and uh, in the south and eastern part of Jordan, maybe between sixty and seventy percent of the annual precipitation.
ทุกวันนี้การขาดแคลนน้ำเป็นภัยคุกคามลำดับสูงสุดต่อสุขภาพ และการดำรงชีวิตของคนจอร์แดน ส่งผลให้เกิดวิกฤตอื่นๆตามมาที่บั่นทอนการพัฒนาประเทศอย่างมาก จอร์แดนจึงต้องพยายามอย่างที่สุดในการจัดหาน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร จอร์แดนมีแม่น้ำหลักอยู่สามสายทางตอนเหนือของประเทศ แต่ก็ไหลลงมาไม่ถึงเขตทะเลทรายทางใต้ อากาศที่ร้อนมากในตอนกลางวันทำให้น้ำในธรรมชาติระเหยไปมาก เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้คนทั้งประเทศไม่มีน้ำใช้ได้อย่างเพียงพอ แม้จะมีเขื่อนเก็บกักน้ำและมีระบบชลประทาน ส่งน้ำไปยังพื้นที่ต่างๆก็ตาม
طبعا إحنا بنعتمد نتيجة لفقر الأردن
نعم.
من المياه.
نعم.
آه الأردن يعتبر الدولة الثانية على مستوى العالم فقر مياه. بنجمع دور مية، بيعطونا مثلا ساعات مية محددة، بنجمعهن في برك وبنسقي على راحتنا، برك اسمنتية. لا، هو المطر ببلش عندنا من شهر عشرة، بتبلش تشتي الدنيا لشهر نهاية ثلاثة. الله أعلم عاد كم ربنا مرة يكرمنا، مرة بيجي كويس، مرة رديء، مرة متوسط.
รัฐบาลจอร์แดนริเริ่มพัฒนาแหล่งน้ำและสร้างเขื่อนเมื่อ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา เขื่อนขนาดใหญ่ที่มีคือเขื่อนคิงทาลาน กั้นแม่น้ำซาลกอร์ในจังหวัดจราส แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยมีความสูงเขื่อนอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดห้า เมตร แต่เพียง สิบ ปีต่อมาก็ต้องเพิ่มความสูงของเขื่อนขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยหก เมตร เมื่อความต้องการน้ำเพิ่มมากขึ้น เขื่อนคิงทารานแห่งนี้มีจุดประสงค์หลักเพื่อกักเก็บน้ำที่ละลายจากหิมะในฤดูหนาวไว้ แล้วส่งตามคลองชลประทานไปยังพื้นที่เพาะปลูกในที่ราบจอร์แดน รวมทั้งเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำอีกด้วย ที่นี่คือศูนย์ควบคุมการกระจายน้ำ ทำหน้าที่ควบคุมระดับน้ำในคลองชลประทาน ตลอดความยาว หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร เพื่อส่งน้ำจากเขื่อนคิงทารานไปใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตร น้ำที่มีอยู่อย่างจำกัด ทำให้น้ำดื่มมีราคาแพงมาก น้ำที่ใช้ในบ้านเรือนในเมืองใหญ่แล้ว ก็ต้องบำบัดเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ การเพาะปลูกพืชก็ต้องนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ เพื่อลดปริมาณการใช้น้ำให้เหลือน้อยที่สุด หรือเรียกง่ายๆว่าใช้น้ำให้น้อยที่สุด แต่ได้ประโยชน์มากที่สุด หลายคราที่น้ำในเขื่อนมีปริมาณน้อยจนอยู่ในขั้นวิกฤต ไม่เพียงพอส่งต่อไปถึงปลายทาง รัฐบาลจอร์แดนจึงพยายามหาวิธีการต่างๆ ที่จะเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนให้มากขึ้น รางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมอันเป็นเลิศ จากงาน Brussels Eureka ที่เทคโนโลยีฝนหลวงได้รับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และสิทธิบัตรการดัดแปรสภาพอากาศให้เกิดฝน โดยเทคโนโลยีการทำฝนหลวง หรือ Weather Modification by the Royal Rainmaking Technology ที่สำนักสิทธิบัตรแห่งสหภาพยุโรปทูลเกล้าถวาย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ให้กับผลงานที่ทรงทุ่มเทศึกษาค้นคว้าด้วยพระองค์เองกว่า สิบสี่ ปี นับแต่มีพระราชดำริในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จนประสบความสำเร็จ ทำให้หลายประเทศในหลายภูมิภาคของโลกที่ประสบปัญหาแห้งแล้ง ขาดแคลนฝน สนใจขอรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี การทำฝนหลวงจากไทย เช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ โอมาน แทนซาเนีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา แคนาดา นิวซีแลนด์ แอฟริกา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น จีน และอีกหลายประเทศในยุโรปและตะวันออกกลาง จอร์แดน ประเทศที่กำลังประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเป็นหนึ่งในประเทศเหล่านั้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กระทรวงน้ำและชลประทานแห่งจอร์แดน ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีฝนหลวง ในปีถัดมาการถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำฝนหลวงจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง เริ่มด้วยการส่งนักวิชาการจากกรมฝนหลวงของไทยไปให้ความรู้ด้านเทคนิคและวิธีการกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายจอร์แดน และฝ่ายจอร์แดนส่งนักบินและเจ้าหน้าที่มาอบรม เรียนรู้ และทดลองปฏิบัติการในประเทศไทย การลงนามในบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยและจอร์แดนอย่างเต็มรูปแบบในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีหลักการสำคัญเพื่อให้จอร์แดนสามารถดำเนินการทำฝนหลวงได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องพึ่งพิงความช่วยเหลือจากต่างประเทศอีกต่อไป ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
Is very important to uh, our department and to the Royal Jordanian Air Force to allow those uh, our staff from the department and from the Royal Air Force staff to be well trained and gain experience to do all operation for cloud seeding at different weather conditions. Despite of weather modification of weather conditions, we hope that the positive indicators will be realized at the end of the three years experimental operations. And finally, I would like to thank Thailand Kingdom for the great support of transferring cloud seeding technology. And we, we are very, very lucky here in Jordan to cooperate with Thailand people and Thailand government to have a future, more future cooperation uh, in other sectors.
ความรู้ทั้งด้านวิชาการ วิธีการ และเทคนิคที่ได้รับจากไทย นำมาสู่การก่อตั้งหน่วยงานที่มีภารกิจโดยตรงในการทำฝนหลวงของจอร์แดน และการทดลองปฏิบัติการเหนือน่านฟ้าของจอร์แดนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
And see where's um, and um, uh, the direction of uh, the direction of the wind also on the eight fifty, because uh, the the wind on the eight fifty um, uh, it is on five thousand five thousand feet. Uh, it is good for the aircraft uh, to help uh, to help him where we want to um, uh, th uh, throw the uh, chemical chemical equipment, because this the, the wind on the eight fifty uh, also uh, the forecasters uh, study and analysis the direction and the velocity. After that, we look into the uh, satellite image. Uh, this is satellite image uh, to see is there any cloud in Jordan here. If there's any clouds, it's good uh, to um, uh, make, make uh, uh, operation or not, uh, because we depend on the cumulus and towering cumulus cloud, uh, and um, uh, uh, give, uh, give the, the team about uh, The, the kind of the cloud uh, in the morning brief before they make the operation, and uh, specified where, uh, where this cloud already uh, found uh, in, uh, in our area, in, in the north and the west. This is depend. Um, after we uh, collect uh, all uh, this information uh, directly, we uh, as a forecaster here uh, take uh, a good idea about everything, um, and we talk uh, with uh, I talk with Mister Dhafi about uh, uh, there's a system, it is good system for make operation and make decision.
And, and according to the uh, King Talal Dam, this is Amman Airport and this is King Talal Dam. Uh, uh, we uh, make the uh, flight uh, plan uh, according to the wind speed and the direction. We um, uh, spread out the different chemicals between uh, this area, Salt Governorate and uh, Ajloun Governorate. And the catchment here, this uh, uh, green uh, line, this is the catchment area of the King Talal Dam. It's a wide area, uh, so that uh, we hope according to this uh, operation we can get more precipitation over this uh, catchment area, which uh, finally uh, go back or feed the King Talal Dam that is used for the uh, agriculture purpose.
Uh, actually, we uh, I'm learning from uh, the experienced pilot in Thailand, the way how we how they seeding the clouds, and after that we practice uh, this technique in Jordan, uh, and uh, actually we learned a lot from Thailand pilots about rain, uh, cloud seeding, uh, and uh, nowadays uh, we use it in Jordan, and we are uh, we have uh, flown around uh, ten times or more this year, uh, and we practice the, our experience we learned in Thailand here uh, about rain seeding and everything. Actually, there's some difficulties here in Jordan. In Thailand, they use uh, different type of aircrafts. Actually, they use a small one, which is a Cessna. I think it's better for rain seed, uh, for seeding clouds, better than the, this one, because this aircraft is big aircraft and uh, take long time to prepare. And uh, in Thailand, they, they can use uh, more than one aircraft at the same time. They use uh, two Cessna uh, or uh, Casa with Cessna for uh, sandwich uh, technique or for attacking.
Uh, but here in Jordan we use just this aircraft, one aircraft. So we cannot uh, do uh, the sandwich technique at the same time. So we need to go over the clouds to see the uh, seed over, then we'll go back. We cannot do the, the, the at the same time both uh, type of seeding. So we have uh, some difficulties here in Jordan from Thailand.
ความรู้ประสบการณ์จากการทดลองปฏิบัติการครั้งแล้วครั้งเล่าที่เกิดขึ้นแล้ว และยังจะเกิดขึ้นอีกต่อไป ของหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจอร์แดน จะทำให้พวกเขาทำฝนอย่างได้ผลและแม่นยำได้ด้วยตัวเอง ภายใน สาม ปีจากนี้ไป
Okay, about the uh, training of the Jordanian staff and um, uh, Royal Jordanian Air Force, as you know, there's a three years training course. Uh, we have uh, learned uh, um, too much about the whole process of the cloud seedings. Uh, I think we have uh, good experience now uh, to do all operations as uh, Thailand, uh, in, as Thailand technique.
ความหวังที่เกิดขึ้นคือ เมื่อน้ำในเขื่อนถูกเติมมากพอจนพ้นวิกฤต จะมีน้ำให้ลำเลียงเข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรมสำคัญ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ริมสองฟากฝั่งของแม่น้ำจอร์แดน รวมทั้งการรู้คุณค่าของน้ำ รู้วิธีใช้น้ำอย่างประหยัด ไม่สูญเสียน้ำโดยไม่จำเป็น จะช่วยเพิ่มผลผลิตสินค้าเกษตร ที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรชาวจอร์แดนอย่างยั่งยืนต่อไป
أيوه، فيها مئتين بيت بلاستيك من ضمن ال أربعمئة دلم، في مئتين بيت بلاستيك، يعني مئة دلم هذول مغطيات بيوت بلاستيك. وبزرع في داخل بيوت البلاستيك الخيار، من أجود أنواع الخيار، البندوره والفلفل والفاصوليا، آه يعني الحلو والحار الفلفل والأسود الباذنجان، والحمد لله زراعة ممتازة وما شاء الله عنها. بس البندوره بتضل على طول، يعني البندوره بتضل على طول. الخيار بنقلبه مرتين، بنزرع بشهر تسعة وبعشرة وبنزرع بواحد واثنين. اما هو الخيار ثلاثين يوم بلقط، والحمد لله رب العالمين. يعني إحنا السنة كانت الموسم جيد، صحيح العام ما كان جيد بسبب سوء يعني الحصار اللي حوالينا أو المنطقة المشتعله اللي ح... الحروب في العراق وفي سوريا، والغور وقت إنتاج منطقتنا هون بيكون في إنتاج في دول الخليج.
You see that uh, how much they need the uh, more precipitation uh, because they are mainly depend on the irrigation from the water coming from the King Talal Dam.
Transport is try and get uh, rainfall as much as we can. You do realize how Jordan is probably one of the poorest countries in uh, waterfall. Uh, this, uh, of course, makes Jordan as a government looks for uh, whatever sources is available, and one of it is the techniques that is available by the, by the, by the Thais.
ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่มีความแตกต่างกันทั้งด้านภูมิศาสตร์ ดินฟ้าอากาศ ภาษา และวัฒนธรรม ที่เริ่มต้นด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความปรารถนาดีต่อกันชั้นเพื่อนมนุษย์ โดยมีเทคโนโลยีการทำฝนหลวงจากน้ำพระราชหฤทัยเป็นสะพานเชื่อมโยงสองซีกโลกให้ก้าวเดินร่วมกัน ไปสู่เป้าหมายเดียวกันคือ การพัฒนาประเทศ พัฒนาคนไปสู่ความยั่งยืน ผมนึกว่าโครงการฝนหลวงเนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะในประเทศไทยแต่ไม่เคยรู้ว่าทางจอร์แดนเนี่ยเป็นประเทศที่ขาดแคลนเรื่องน้ำมากที่สุดเกือบจะมากสุดในโลกก็ว่าได้ แล้วก็หวังว่าโครงการฝนหลวงเนี่ยจะทำให้ให้ชาวจอร์แดนทั้งหลายได้มีน้ำใช้มากยิ่งขึ้น เพราะว่านี่คือขั้นวิกฤตแล้วนะครับ แต่ก็หวังว่าความเก่งของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเราเนี่ยจะสามารถทำให้ชีวิตของคนที่จอร์แดนนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับสำหรับผมเป็นคนที่ใช้เสียงในการทำมาหากินมาตลอดนะครับ แต่พอมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรา บอกได้เลยว่าภูมิใจและอยากทำมาก และหวังว่าสิ่งที่ผมทำไปอ่ะมันมันจะดีพอครับกับสิ่งสิ่งที่ดีมากที่ท่านเคยทำไว้ให้พวกเราชาวไทยครับ